สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูแนวทางนะครับ การทำเสาเอ็นเข้ามุมฉากนะครับ ระหว่างผนังสองฝั่งที่เราก่อมาชนกันนะครับ ให้มันมีความแข็งแรงที่สามารถใช้งานได้ ซึ่งผนังตรงนี้เป็นผนังห้องน้ำของผมนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำเป็นขั้นตอนแล้วก็เป็นแนวทางครับผมไปดูกันเลย สวัสดีนะครับ หลังจากที่ผมตั้งวงกบห้องน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีการทำเสาเอ็นสองฝั่งไปแล้ว ต้องบอกว่าวงกบเนี่ย ตอนนี้แข็งแรงมากๆ ยึดได้แน่นมากๆเลยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการทำเสาทำเอ็นทับหลังนะครับ ด้านบนวงกบอีกทีนึงยาวไปเลยนะครับ ยาวไปแนวนี้เลย นะครับ ส่วนด้านในตรงนี้ก็ก่อผนังนะครับ จากวงกบประตูไปชนกับผนังฝั่งนี้แล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะมาทำวันนี้คือการทำเสาเอ็นนะครับ บริเวณมุมตรงนี้ให้เป็นมุมฉากนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของผนังที่ผมก่อมา แล้วก็ก่อมาจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ผมไม่ได้ก่อเอาผนังมาชนกันเลย เพราะว่าผมคิดว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ และอีกอย่างเนี่ยช่องตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้ที่ผมเผื่อไว้เนี่ย ตรงนี้จะทำเป็นช่องกระจกด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยช่องตรงนี้นะครับจะทำเป็นช่องกระจก ขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำวันนี้คือผมจะทำเป็นเสาเอ็นมุมฉากตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับผนังฝั่งนี้ แล้วก็ผนังฝั่งนี้ด้วยนะ โดยการทำเสาเอ็นเนี่ยยาวขึ้นไปด้านบนเลย เดี๋ยวเราลองมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการกันนะครับ โดยสิ่งแรกที่เราทำคือการหาแนวครับ เพื่อที่จะทำเป็นตัวเสาเอ็นขึ้นไปนะ ซึ่งแนวที่ได้ก็คือจากพื้นเนี่ยไปถึงบน คานเหล็กด้านบนเลยครับ ทีนี้เราก็จะมาหาแนวที่พื้นก่อนนะ ซึ่งแนวที่พื้นของเราเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนมุมฉากขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็จะหาตำแหน่งเจาะรูนะครับ3รูก็จะเป็นรูที่เราจะใช้ในการใส่เหล็กเส้นเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะต่อเหล็กเส้นจากพื้นเนี่ยขึ้นไปถึงตัวคานเหล็กด้านบนนะครับ เมื่อเราเจาะรูเสร็จแล้ว เราก็จะตอกเหล็กลงไปทั้งหมดจำนวน3เส้น ก็จะลักษณะก็จะวางลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดมาในส่วนของตัวผนังที่เราก่อมาบรรจบกันนะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยผมจะมีการยิงด้วยสกรูนะครับ ยึดเข้าไปที่ตัวขอบนะครับของตัวผนังของแต่ละด้านด้วย อันนี้ผมก็จะเป็นใช้ตะปูเก่าๆหรือถ้าใครไม่มีก็เป็นตะปูคอนกรีตก็ได้นะครับ ตอกเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นตัวกลางนะครับ ที่จะทำให้การยึดระหว่างตัวเสาเอ็นที่เราจะทำขึ้นมาเนี่ยกับผนังทั้งสองด้านเนี่ยมันแน่นยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ เผื่อใครจะอยากให้มันแน่นนะ ผมว่าวิธีการนี้จะทำให้ตัวผนังของเราเนี่ยยึดกับตัวเสาเอ็นได้ดีมากๆนะครับ ถัดมาเราแค่มาวัดนะครับระยะความสูงจากบนคานเหล็กด้านบนจนมาถึงพื้นเลยนะครับว่าได้ระยะเท่าไหร่ แล้วเราก็จะไปตัดเหล็กนะครับ ซึ่งเหล็กที่ผมใช้เนี่ยจะใช้เหล็กขนาด3หุ่นนะครับ เป็นเหล็กกลมนะครับ ใครจะใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยด้วยก็ได้นะครับ มันก็จะยิ่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใช้เป็นเหล็กข้ออ้อย แต่ผมจะใช้เป็นเหล็กกลม3หุ่นหรือประมาณ9มิลนะครับ เราก็จะเชื่อมจากตำแหน่งด้านบนนะครับ ที่เป็นคานเหล็กลงมาที่พื้นที่เราได้ตอกเหล็กไว้ ถัดมานะครับ ผมก็จะใช้เป็นเหล็กขนาด6มิลนะครับ มางอให้ได้90องศา ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะเอาเหล็กตัวนี้เนี่ยไปยึดระหว่างเหล็กเส้นที่เราได้ต่อไว้จากตัวพื้นจนถึงตัวคานเหล็กด้านบนนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้ตัวลวดผูกเหล็กนะครับ มัดทุกจุดเลยที่มีการ ยึดติดกันแบบนี้นะครับ ซึ่งระยะห่างเนี่ยผมแนะนำว่ายิ่งถี่เท่าไหร่ก็จะยิ่งดีมากๆนะ อย่างผมก็ประมาณสัก 15-20 เซนนะครับ ระหว่างการยึดของตัวเหล็ก แต่ละอัน ก็จะเห็นว่าเหล็กทั้ง 3 เส้นเนี่ยก็จะยึดติดกันเป็นเหมือนอันเดียวกันแล้วนะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ยังมีนะครับตัวส่วนของเหล็กมันยังโยกได้อยู่นะครับ ผมก็เลยมีการยิงสกรูนะครับ หรือใครจะใช้เป็นเหล็กเส้นก็ได้นะครับ ตอกเข้าไปในส่วนของตัวขอบของผนังทั้งสองฝั่งเนี่ย แล้วเราก็จะมัดตัว เหล็กตัวนี้นะครับ ยึดติดกับตัวเหล็กทั้ง3เส้นที่เราได้สานไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้ตัวนี้นะครับมันยึดกันอีกนะครับ ระหว่างตัว เหล็กทั้ง3เส้นกับตัวผนังทั้ง2ฝั่งเนี่ยครับ มันจะทำให้ ทั้งเหล็กนะครับ แล้วก็ตัวผนังเนี่ย เชื่อมโยงกันได้นะครับ ยิ่งทำเยอะเท่าไหร่หรือทำถี่เท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งแข็งแรงนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้นะครับ ก็ลองดูเอาไปปรับประยุกต์ให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับ นี่ครับ จะทำให้เหล็กทั้งหมดเนี่ยแน่นแล้วนะครับ อยู่กับที่เลย แล้วก็ยึดกับตัวผนังทั้งสองฝั่ง ถัดมาเราก็มาทำแบบนะครับ ซึ่งแบบเนี่ยเราก็ใช้ตัวเป็นไม้อัดฟิล์มดำนะครับ หรือจะเป็นไม้ที่เราพอหาได้ในบ้านเนี่ยมาตีเป็นแบบนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นมุมฉากแบบนี้เลยนะครับ ผมจะใช้ ไม้เนี่ยมายึดกันก่อนให้เป็นมุมฉาก แล้วก็ไปยึดกับตัว มุมของ ผนังทั้งสองฝั่งอีกทีหนึ่งลักษณะแบบนี้นะ มันก็จะทำให้ตัวแบบของเราเนี่ยยึดติดได้แน่น ถัดมาบริเวณด้านนอกเนี่ยผมจะไม่ทำ แบบเนี่ยสูงไปทั้งหมดเลย ผมจะทำทีละน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถใส่ตัวเนื้อปูนคอนกรีตได้ง่ายนะครับ ซึ่งตรงนี้แนะนำว่าให้ใช้ตัวระดับน้ำเนี่ยเช็คระดับด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะทำให้ตัวขอบของตัวเสาเอ็นเราเนี่ยมันเอียงได้นะ พยายามใช้ระดับน้ำเนี่ยเช็คนะครับว่ามันได้ระดับหรือเปล่า นี่นะครับเราก็จะได้เป็นช่องหรือว่าเป็นแบบสำหรับในการเทปูนคอนกรีตมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราไปผสมปูนคอนกรีตเพื่อที่จะเทแบบ อัตราส่วนที่ผมเคยแนะนำไปก็ปูน1ส่วนทราย2ส่วน แล้วก็หิน3ส่วนนะครับ แล้วผสมแล้วก็เทเข้าไปในช่องให้เต็มเลย ก่อนเทก็แนะนำให้ใส่น้ำเข้าไปสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวปูนที่เราใส่เนี่ยมันไหลเข้าไปในแบบได้เต็มนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าการเทเนี่ยก็มีเรื่องของอุปสรรคในการเทหน่อย เพราะว่าตรงนี้มันจะเทได้ยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเทไปแล้วเนี่ยควรที่จะมีการ เคาะหรือว่ามีการทำให้น้ำปูนเนี่ยไหลเข้าไปให้เต็มแบบนะครับ นี่ครับผมก็จะไล่ทำไปทีละน้อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้ง่าย แล้วก็ทำให้ตัว น้ำปูนเนี่ยมันไหลได้ดีนะครับ ได้เต็มแบบ นี่ครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคือมันจะสูงขึ้นมาเท่ากับตัวความสูงของผนังที่เราได้ก่อขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้เลยนะครับสัก1วันให้แห้งเราก็สามารถที่จะถอดแบบมาได้แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าแบบที่ผมทำในงานนี้เนี่ยอาจจะมี ปูนไม่เต็มอยู่ด้วยนะครับถ้าลองสังเกตจะเห็นเลยนะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมีการซ่อมแซมนะครับโดยการผสมปูนกับทรายเนี่ยแล้วก็เอามาป้ายหรือปิดรอย ที่มันไม่เต็มอยู่เนี่ยได้นะเพราะตรงนี้มันไม่ใช่เป็นส่วนที่รับน้ำหนักหรือว่าเป็นส่วนโครงสร้างหลัก ถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวเอ็นทับหลังด้านบนนะครับตรงนี้รัด นะครับด้านบนยาวไปเลยนะครับทั้งวงกบเองนะครับแล้วก็ตัว ผนังที่เราก่อขึ้นมานะบนนู้นด้วยนะผมจะนะทำยาวมานี่แล้วก็ยาวไปนี่เลยเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ ในส่วนของการทำเอ็นทับหลังบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับวิธีการที่ผมได้เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับแต่เราอาจจะมีการปรับประยุกต์วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะอย่างของผมก็ใช้เป็นสกรูตัวยาวๆที่ผมเคยใช้งานแล้วก็ถอดออกมานะครับเอามายิงยึดบริเวณด้านบนของตัวอิฐ ก้อนสุดท้ายนะครับที่เราได้ก่อขึ้นมาเลยซึ่งตรงนี้จริงๆถ้าใครไม่มีสกรูเก่าๆก็ใช้เป็นเหล็กก็ได้นะเป็นเหล็กหนวดกุ้งหรือเหล็กขนาด6มิลเนี่ยตอกลงไปก็ได้ตามที่ผมได้เคยแนะนำไปในคลิปก่อนหน้า จากนั้นนะครับเราก็มีการเจาะผนังนะครับในส่วนที่เราจะใส่เหล็กเสียบเหล็กเข้าไป ทั้งตัวที่เป็นผนังแล้วก็ตัวที่เป็นเสา ของเราด้วยตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็แค่นับใส่ตัวเหล็กเส้นนะครับให้ได้ตาม ระดับที่เราได้เซตไว้ ทั้งหมดนะครับจากนั้นก็ทำการตีแบบแล้วก็เท เนื้อปูนเข้าไปให้เต็มแบบเท่านี้นะครับเราก็จะได้เป็นเอ็นทับหลังนะครับที่ ยาวมาโดยรอบเลยนะครับทั้งผนังทั้งสองฝั่งออกมาลักษณะแบบนี้แล้วนะซึ่งขั้นตอนเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะครับสามารถทำได้ หลังจากที่เอ็นทับหลังนะครับของเราเนี่ยแห้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราสามารถที่จะ ก่อผนังนะครับต่อขึ้นไปได้เลยจากเอ็นทับหลังที่เราได้ทำขึ้นมานะครับต่อขึ้นไปให้ชนกับตัวคานเหล็กของเรานะครับด้านบนเนี่ยจนสุดเลยนะครับปิดตัวช่องว่างระหว่างตัว ผนังกับตัวคานเหล็กด้านบนด้วยนะครับให้สุดด้านบนเลยแล้วก็บริเวณตรงมุมหรือว่าตรงเอ็นเสาเอ็นของเราเนี่ยก็ใช้วิธีการเดิมนะครับตีแบบ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ผสมปูนเทเข้าไป ให้เต็มแบบเท่านี้นะครับเราก็จะได้เป็นเสาเอ็น มาใช้งานนะครับรวมถึงคานทับหลังด้วยนะครับตามวิธีการที่ผมได้แนะนำไป นี่นะครับหลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับในส่วนของตัวเสาเอ็นที่ผมกั้นตรงมุมตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับวิธีการก็ตามที่ผมได้แนะนำไปเลยนะครับแล้วผมมีการก่อปิดผนังเนี่ยรอบด้านหมดแล้วสำหรับห้องน้ำตรงนี้นะครับขนาด3 คูณ 2 เมตรนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของบริเวณด้านในมันจะเหลือผนังฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้กั้น เพราะว่า ผนังตรงนี้เนี่ยผมจะมีการใส่ช่องลมเข้าไปด้วย2ตำแหน่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดอาบน้ำนะผมก็จะทำให้มีช่องลม ตรงนี้1อัน แล้วก็ช่องลมตรงชักโครกนะครับ ตรงนี้1อัน ดังนั้นตรงนี้ผมยังไม่ก่อเพราะผมรอตัว วงกบที่ผมจะเอามาใช้งานนะครับ ตอนนี้สั่งไปแล้วนะสั่งจากออนไลน์นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งผนังตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าวิธีการวางวงกบอะไรต่างๆเนี่ยวางอย่างไรนะครับ เป็นแนวทางได้นะครับ ส่วน ในห้องน้ำตอนนี้นะผนังฝั่งนี้นะครับ จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ปิดหมดเลยนะได้อีกหน่อยเราก็ทำฝ้าตรงนี้ด้วยนะครับ เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเป็นข้อมูลเป็นแนวทางประมาณนี้นะสำหรับการทำเสาเอ็นนะครับ รวมถึงปัญหาที่เจอวิธีการแก้ไขต่างๆ ที่ผมได้แนะนำไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใคร ทำเองนะครับ ใครจะทำเองที่ไม่ได้เป็นช่างเนาะแบบบางทีเราแบบ จะทำเองเนี่ย ก็อาจจะดูเป็นข้อมูลเอาไปปรับปรุงประยุกต์ให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ